ดีค่ะ วันนี้พี่พรมาชวนทำดอกมะลิกลีบขาวแบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นมีสองส่วนนะ ส่วนแรกสีขาว ยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรค่ะ ส่วนที่สองค่ะ เป็นกาบเพชรนะคะ ยาวอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ สี่เส้นนะคะ เรามาเริ่มเก็บเหรียญกันเลยนะคะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสองเซนนะคะ เราก็กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็จัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ พับเส้นแรกค่ะ ไปทางด้านซ้ายค่ะ เส้นล่างค่ะ พับขึ้นข้างบนค่ะ ด้านซ้ายค่ะ พับมาทางด้านขวาค่ะ ข้างบนค่ะ พับมาค่ะ ข้ามเส้นที่สามแล้วก็สอดกับเส้นแรกที่พับค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ กลับด้านค่ะ ทำเส้นสั้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ สอดค่ะ เส้นที่สองค่ะ สอดค่ะ เราจะทำเส้นสั้นให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นที่สามค่ะ สอด เรากดตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้แน่น เรากดช่วงนี้ด้วยนะคะ จะได้แน่น เสร็จแล้วติดเทปใสค่ะ เพื่อความแน่นนะคะ ทีนี้กลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นข้างบนค่ะ จะริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วหันปลายริบบิ้นกลับมาลักษณะลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ก็จะดึงค่ะ ไม่ต้องดึงแรงค่ะ ค่อยๆดึง น้องจะออกมาลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เส้นที่สองค่ะ จะริบบิ้นบิดไปทางด้านหลังค่ะ ปลายไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้าย ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ ปลายริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้าย ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จับเส้นนี้พับมาก่อนนะคะ จะริบบิ้นค่ะ บีบไปทางด้านหลัง ปลายไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านซ้าย สอดเข้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะใส่ตัวเกสรค่ะ ตัวเกสรเราจะมีปลายแหลมด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม เป็นตรงแบบนี้นะคะ เราจะด้านนี้มันจะเป็นด้านหยาบนะคะ ระยิบระยับค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านเรียบ เราจะด้านเรียบขึ้นข้างบนนะคะ เราจะสอดค่ะ สอดเข้าใต้จับสีขาวขึ้นแล้วก็สอดใต้สีขาว แบบนี้นะคะ เราจะสอดไว้ทั้งสี่เส้นเลยก็ได้หรือว่าสอดทีละเส้น ก็ได้ค่ะสอดทีละเส้นมันจะทำง่ายกว่านะคะก็จะพับสีขาวมา เราก็จะจับคู่มาค่ะจะริบบิ้นมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ หมุนปลายขึ้นข้างบนค่ะแล้วก็หมุนปลายมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนปลายริบบิ้นกลับเข้ามาหาตัวเองลักษณะนี้ค่ะ เราจะใช้สีขาวสอดก่อนค่ะเพราะปลายริบบิ้นไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะเอาสีขาวสอดขึ้นก่อนค่ะแล้วก็สีแดงสอดตามค่ะ แล้วก็จะดึงริบบิ้นค่ะลักษณะการดึงเราจะประคองไว้อย่างนี้ค่ะดึงขึ้นแล้วก็สีขาวสอดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีแดงนะคะ เราใช้แหนบหรือว่าที่หนีบช่วยจะ ดีกว่าค่ะจะง่ายกว่าค่ะสำหรับลายนี้นะ ลักษณะนี้ค่ะเราจะจัดกลีบไปเลยหรือว่ารอจัดทีหลังก็ได้จัดกลีบแล้วก็จะจับอย่างนี้นะคะแล้วก็จะดึง ทีนี้ตัวที่สองค่ะเราเอาด้านเรียบนะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ สอดเข้าใต้สีขาวตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแล้วก็จะพับสีขาวตัวนี้มาค่ะจัดริบบิ้นค่ะมาทางด้านขวาค่ะ หมุนขึ้นข้างบนค่ะปลายขึ้นข้างบนแล้วก็ปลายทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ปลายกลับเข้ามาหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะใช้สีขาวสอดก่อนค่ะ แล้วก็สีแดงสอดตามค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ ใช้สีขาวสอดก่อนนะคะ น้องก็จะโผล่มาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็สีแดงตามค่ะ แบบนี้นะคะ เราค่อยจัดกลีบทีหลังก็ได้นะคะทีนี้เราจะทำเส้นนี้แล้วก็จะใส่เกสรค่ะ เอาด้านเรียบขึ้นข้างบนนะคะด้านหยาบลงข้างล่าง นี่ค่ะแล้วก็จะพับสีขาวมาจัดริบบิ้นค่ะมาทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นขึ้นข้างบนหันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็หันกลับเข้ามาหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ใช้สีขาวสอดก่อนนะคะ แล้วก็สีแดงสอดตามค่ะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ สีขาวสอดก่อนค่ะ แล้วก็สีแดงสอดตามค่ะ แบบนี้นะคะ เราเข้ามาจัดกลีบทีหลัง นี้เราจะทำเส้นนี้ละแล้วก็จะใส่เกสรเข้าไป ลักษณะนี้ค่ะถ้าทำแบบนี้มันจะเร็วกว่าค่ะจะริบบิ้นมาทางด้านขวาหันปลายริบบิ้นขึ้นข้างบนหันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายแล้วก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเอง ลักษณะนี้ค่ะสีขาวสอดขึ้นก่อน ตามด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็จะดึงให้กระชับ สีขาวสอดก่อนค่ะ เราก็จะมาจัดกลีบดึงกลีบค่ะ จัดกลีบ ถ้าเราพึงพอใจแล้วนะคะเราก็จะตัดตัวปลายริบบิ้นสีแดงทิ้งค่ะ ตัดตัวสีแดงทิ้งก่อนนะคะ พอเราตัดปลายสีแดงทิ้งทิ้งแล้วนะคะเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเราจะทำสีขาวเส้นยาวค่ะ จับริบบิ้นค่ะหมุนไปทางด้านหลังปลายไปทางด้านซ้ายค่ะแล้วก็หมุนมัน หมุนหันริบบิ้นกลับมาค่ะ มาทางด้านขวาอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้ประคองปลายไว้ค่ะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบสีแดงนี่ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่มาข้างหลังนี้นะคะ ก็จะดึงค่ะเส้นที่สองค่ะจะริบบิ้นค่ะไปทางด้านหลังปลายไปทางด้านซ้ายหันริบบิ้นกลับมาทางด้านขวาค่ะใช้นิ้วชี้ประคองปลายไว้แล้วก็หันริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบสีแดงค่ะ ตัวที่สามค่ะจะริบบิ้นบีบไปทางด้านหลังมีสองเส้นนะคะเส้นสั้นกับเส้นยาวทำเส้นยาวค่ะ จะริบบิ้นค่ะบีบไปทางด้านหลังค่ะ ปลายไปทางด้านซ้ายแล้วก็หันกลับมาทางด้านขวาใช้นิ้วชี้ประคอง คว่ำริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบสีแดงตัวนี้จะยกกลีบตัวนี้ขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะปลายริบบิ้นถึงจะได้โผล่ ได้โผล่มาใต้กลีบแบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจะริบบิ้นค่ะบิดไปทางด้านหลังค่ะ ปลายไปทางด้านซ้ายหันกลับมาทางด้านขวาค่ะใช้นิ้วชี้ประคอง หันริบบิ้นเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดใต้กลีบสีแดงค่ะ แล้วก็ยกกลีบนี้ขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเราใส่ใบแล้วก็ตัดแบบสั้นไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะตกแต่งพี่พรจะตกแต่งด้วยลิปซิ่งดอกไม้เล็กๆนี้นะคะ เราก็จะใส่ปืนกาว แบบนี้ นี่เราก็จะกลับด้านหลังค่ะ ใส่ใบค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกมะลิหอมกลีบขาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ